แล้วก็ส่วนเกิดเรากันหล่นนะฮนะรูะกับใจถึงใจเดี๋ยวเราเอาขนมให้เด้อชื่อยังก็บอไหม่ตัวชื่อเจอ้าชื่อเจอ้านั่งถลกนั่งเถิกนั่งเถิกห่วยชื่อนั่งเถิก <c oughs> ชื่อนั่งเถิกชื่อแท้บ,บ่ลูกนั่งเถิกนีน่โดยถามไปหนึ่งเด้อเรนะาเอาเดินขนมให้ก่อนเด้อไปหนึ่งนั่งเถิกฮะกันหนึ่งเด้อ อ้าวลูกอาของเจ้านี่เจ้าย่านข่อยบ่ลูกนั่นเธออ๋อย่านบ่เป็นยังคือย่านนะบ่าวลูกนะบ่าวเป็นตาย่านบ่ลูกบ่ต้องย่านเด้อโอ้เราเคยเห็นเลยย่านบ่บอกเล่าเด้อบ่ต้องย่านเด้อออืมยู่เฮือนเจ้าอ้าวขับใจเออเ้าเจ้าใจมาดังหน่อยนี่แหละ จะมีไอไอันน้องจะข้นน้นองอันนึงน้องอันนึงเอื่อยเอื่อยเอ,อื่อยเทไรเอ,อื่อยเจ้าอะนะยืมเพียงรไม่เข้าใจไม่ยืมเพียงไรเอ้ยเอื่อยเจ้าจะข้นอันอนึงอันนึงน้องเจ้าอันหนึ่งวะเจ้าไม่ไอายอยู่บ,บ<อ>่บ่ฮะบ<อ>่มามี บายดีน้องสีไปทางใดน้องหายหนาหายตาเพเห็นเจ้าตะดนไปเหินเอือยเช่าแล้วบ่เลี้ยงงวนะเช่าเช่าแล้วโดยอันนี้เือนเพิ่นพื่อนเอาจะไปนอนเือนเอือยตะดนแล้วบ่โดยนอนนอนนอนอยู่หันตลอดเลยบอโดยใครเป็นคนเลี้ยงงวให้เจ้าซะเอือยเอือยเจ้าโดยเจ้านี่บ่ได้เลี้ยงเลยปล่อยเลยบอโดยเป็นเหินเอือย คอยไปยืนเอื่อยว่าได้เลี้ยงเจ้าไปยื้อนเอื่อยเอาได้เลี้ยงเม่งันเพิ่นอยู่ใกล้กันกับปาน้องเพิ่นนี่เป็นน้องเลยเป็นเป็นพี่น้องกันบ่โดยอืออานาเป็นพี่น้องแท้ๆนี่บ่โดยอันเอิรนเพิ่นลงมาพี่ด้วนผู้นั้นน่ะพูว์พูว์ลงมาพี่หลาลงมาพี่หลกเอ้ชื่อเนี่ยจะว่าชื่อแท้เพิ่นนั่นไหนก็ชื่อแท้เพิ่อนนะซีหมาน้องสีมาโดยบ่ชื่อแท้เจ้าน่ะ ซีมาบ่ชื่อจานันชื่อแท้โดยลงลงอีกโดยลงนี่เขาหมายว่าลงนี่คือชื่อแท้บ่หรือว่าหรือว่าลืมลงโดยลืมลงลืมลงโดยมาพีแล้วพี่มายืนใกล้กันเลยสบายดีลูกสบายดีเ <ทะ S 1> ป็นพี่น้องก,กันแ,แท้ๆบ่สองคนนี้แท้ๆโอแ้แท้ๆเลยอือแบบลูกเอ๋ยลูกน้องไงนะเนาะอือพู้นี้จะปี จ้าจะปีนี่สิบ <11. S 1> เอ็ดจะจะปีหูกเอ้าซ้ำกันบ่หนิสิบเอ็ดปีซ้ำกันแต่กระโตขึ้นบ่ซ้ำกันนี่เจ้าก,กินข่าวลายบ่นางสิมาโดยกินข่าวลายโดยโอ้นางหน่อยนี่กินข่าวหน่อยอันนี้อันนี้มาเล่นน้ำกันบ่นี่มันเรนน้ำกันโดยเป็นมูกันฮะเป็นมูกันเป็นพี่น้องกันคอพิษพิษแล้ว ป้องเดี๋ยวไอซี่เบิง้งกันกระตุนห้เด้อตัวหนึ่งเด้อโดยเออบังกระตุนห้พี่น้องนี่อันนี้เคียงเอฟซีเพิ่นผักมาแต่ไทยพี่น้องพี่นาะเห็นเล็กน้อยสองคนนี้เจ้ะจะเลือกเอาไอเจ้าไอ,าเ,อาเอาให้เจ้าตัวหนึ่งเด้อโดยอันนี้กระตุนเพิ่นผักมาให้อายายเจะอยากได้ตัวใดในช่องตัวนี้กระดาวกับอันนี้เอาตัวนี้โดยขอบใจเออขอบใจอันนี้ขนมเด้อ อ้าวของเจ้าใช่อันนี้ของหน่อยนี่เอ้าวเวลาลงมาพี่หลุกลงมาพี่อันนี้อันนี้ผู้ใดญ่คุหน่อยดำนำนี่เครื่องล้างไตใช้เงินเราอันนี้บวชลังนี่เออมาพี่หลุกมาพี่มาพี่แค่เครื่อง <c oughs> เปลี่ยนแต่พวกนี้สบายดีลูกเหรอโอ้โหเอาจะหัวน้องดิเลย <c oughs> ชื่อไหน,น,นลูกชื่อเจ้า นางเถิงเขาเฮี้ยนอย่บ่ลงจะได้บ่นี่บ้าจ้าไห่ากได้บ่เมื่อเมื่อเมื่อเจ้าถึงยังหลมันโดนระเบาลเมื่อเราถึงอย่างคือห้อยพันถึงมือเราเบิ้งเบิงเอาไม้เบิ้งเอาไม้มงเดอมเหนเด้อถอด้หลอันนี้อันนี้เอาว่านี่ากได้เนาะ โดยเบิ่งเกิดแล้วก็ส่วนเกิดล้วกันล่นนะฮะลูกนะใจถึงใจเดี๋ยวเราเอาขนมให้เด้อชื่อยังก็บ้าไม่ด้วชื่อเ,เจ้าชื่อเจ้านัรกนังเถิกนังเถิกห่วย <c oughs> ชื่อนังเถิก <c oughs> ชื่อนังเถิก <c oughs> ชื่อแท้บ่ลูกนังเถิกนี่อยอือผ่าไปหนึ่งเด้อเราเอาเดินขนมให้ก่อนได้ไปหนึ่งนังเถกห้า กันหนึงเด้อนี่เดี๋ยวให้แม่เทานีก่านม่งให้แม่เทานีก่อนแม่เทาเอ้ากองฝากของฝากจากเอฟซีขนมครับนุ่มโดนอบใจหลารเป็นพลังใ้ไาเงนีสิทรนเอ่อคนงาไปทั้งคนใดไม่เท่าเป็นเป็นเป็นอะไรไม่ทำเป็นอเอาหอนช่อาหกระทแม่ได้จ้ะเออเอออันเกิดา โอ้แม่ได้ะแม่เชฟพนันพ้อไม่สะบาดแก้มโอ้โดยโดยโดยอพอตายบพอูหูขาดหูขาดบอกหูกรยักขาดตั้งอยู่บ้านก็อ๋อมาแล้วก่อนเด้อเห็นเห็นวก่คนก่อนมาหัเพิ่งมาให้ร้านเราก็ร้านพี่ชาย่องคนนะเหมือนมีชื่อเฮอลู่ร้านถึงได้อ๋อโดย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 ผู้ชายบอกง่ายซ้ำใดเลยน่แะแขนนะบ่ซ้่ใดแขนนะ โอเคแค่แขนน่ะลงมาเบิังนี่อ๋อมาแล้วก่อนก็ได้ไปท่ายไปเดี๋ยวเบิังก่อนพี่น้องเองเดี๋ยวเอาขนมอ๋อนายนะด้วยขอบใจนะท่าวอันลงอ่ะของเจ้านี่เจ้าย่านคอยบ่าลุกนั่งเธออ๋อย่านบ่เป็นยังคือย่านน้ำเบาลุกน้ำเบาเป็นตาย่านบ่ลุกบ่ต้องย่านเนออ๋อมันเคยเห็นหลายย่านบ่ บอกเราด้ยสองยานด้อยด้ยย่งเนเจ้าาเจา้าร่อขอบใจเอออาวเจ้าใจพอนั้งหน่อยนี่แหะจะมีไอ้้น้องจะขนน้องอันนึงน้องอันนึงเอยเอยเอยทรายเอยเจ้าเออยยืมให้เราข้าใจข้่ยืยืมให้ เออเเจ้าจะคนอันนึงอันนึงน้องเจ้ากานหนึ่งวะเจ้ามีอะไรอยู่บ่บ่ฮะบ่บ่มีือมเสื้อเจ้าเป็นยังคือเปืือนยทะลูกนี่แบบเราแบบเราบริษัทเราบริษัทมันหรือว่าเรามีเครื่องบริหลายบ่เราก็มีอยู่แต่ว่าเราเออพวกนี้บอกเราว่าพูดไม่เท่าบื่อกี้นี้เออหลานชายนี่ไหมบ่อืม แล้พี่มาพี่มาเอาขนมมาไอ้เจ้าให้พี่มาไป่เท่าเลยเราพออยู่ร้านแล้วมาพี่น้องเยยืนน้ำนองนั่นแหละยืนเหมือนกันนั่นแหละนะอ๋อเราเจ็บเอ้าเอฟซีบนฝากมาให้แต่ไทยพี่น้องขอบวนกุ้นนั่นแหละเพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อมาให้แล้วก็ฝากมาทางคนชงแล้วก็บิลลี่ก่ะต่หาเอาพี่น้องเลยเพิ่นฝากมาล่างหนึ่งเสื้อผ้าล่างหนึ่งเออล่างขนมล่างหนึ่งเสื้อผ้าเดี๋ยวให้น้องก่อน ปั่นซับซัมกันพี่น้องเลยเอาซับซัมกันมากกว่าขอบใจเดินถามก็นั่งนั่งนั่งทึกกอนมาหนิได้ไหนชื่อพ่อแม่จ้าอามีอามีอามีนี่ชื่อแม่หรือชื่อพ่อโบกหมูเลยบ้านนี่ชื่อพ่อบ่อามีนี่แม่ได้ชื่อได้แม่จ้านังเล่นังเล่ โอ้นางเล่เลยเป็นยังซื้อเจ้าก็ซื้อนางเถิกว่ะต่างกันเนาะบ่แม่ซื้อแม่เรานางลีนางลีเป่าอ๋อเดี๋ยวซื้อเจ้าหรือซื้อนางเถิกก็ผูกหรือตัวแม่นางเถิกนี่บ่ผู้หญิงหรือผู้ชายจังนะผู้หญิงผู้หญิงบ่าอ๋อเบิ่งเครื่องเปลือนนี่พี่น้องเลยนางลานี่เดี๋ยวเบิ่งก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขื่องก็มีซ้ำพี่น้องเลยเนาะเครื่องเพราะว่ามันอยู่ในกระสอบอันนี้ ถุงลายแสกบิลี่เอาลงตลอดช้ำเป็นอ๋อเลยอันนี้หันนี่แต่ขนมกับเสือ <c oughs> เสือเสือมันสิ่งแ่แง่ดอกกลุ่นช้ำบิลี่ไปเลยบ่ได้ช้ำน้องเทิ <c oughs> เดี๋ยวนะ่าบ่าวชิบเบิ้ลเครื่องมาให้เด้อ <c oughs> มันบูมี่ลูกเนาะมันะมจะจะเอาเนาะใช <c oughs> ่เครื่องสิเจ้ากับบูมี่น่าบ่าวว่าจะเอามาช้ำมันมะันเบิดแล้วหายคนอื่นเบิดแล้วเดี๋ยวน่าบ่าวเบิร์ท่านมี่ลนะเล,นะเลนะจเยจะจะเอาหายเด้อใช่จะมีจ้าโตเสือเจ้าลูก เอาเสือกจะนี้มีลายบ่เสือกจะนี้ลายบ่ลายโตกระเพียนนะเด้อเออเอออีเล็พี่น้องเลยชงมีลายโตบ่หรือมีหน่อยมีหน่อยมีหน่อยอืมพากันพอเราลงตลาดเลยพอเราซื้อไม้เด็กจะนี่เด็กเป็นกระปียกเลยโอ้พอลงตลาดแล้วพอซื้อให้ไม้เดี๋ยวเนี่ยมันเปืี่ยนแล้วอ เจ้าพอต้องการเหรอเดอ้อเดี๋ยวมือนาเอยจีไปเฮือนเจ้าเดอ้อโดยถ้าขอยไปเฮือนจเจ้าแล้วเจ้ายานได้เดออเ้อแล้วขอยใช้ลูกสาวพาไปเด้อโดยเยจ้ายานบ่ยัง,ออย,างายานบ่กข่อยยานบ่ฮะยานยานเอุง้งว่ากันยังยานอยู่ค <c oughs> ันขันอยู่น้ำมูลหลายคนเราบ่ิยานเนาะคันอยู่คันอยู่ชั่ว่างข่อยอยู่กับเจ้าให้ได้ขอไปหาเจ้าอยู่เฮือนนี่เจ้าสีกาอยู่น้ำข่อยอยู่บ่โดยอยู่เนาะบ่ิยานเนาะยังยานอยู่บ่ตอนนี้ ยังหยานอยู่เอ้าพ uh, okay, ี่น้องเลยเอ้าโอเคซะพี่น้องเลยเดี๋ยวไปรีกับิีดีกราฟก่อนพี่น้องเลยเนาะกะยายขนมให้น้องๆช้ำนี้พอดีว่าอยากเอาการ์ตูนแะไรพี่น้องเลยเนาะให้ผู้นี้แต่ว่ามันเบิดแล้วเนาะการ์ตูนเขาเบิ้ดแล้วเบิ้ดทะเนาะเอาเดี๋ยวนะเบ้าขั้นนะเบ้ามีเสื้อผ้าขั้นเอฟซีพันผักเสื้อผ้ามือสองให้มีซ้ำของเจ้าแหละสิเลือกใไฮเด้อร์ เออเอาสบายดีดยสบายดีดูสบายดีดเอ้าสบายดีนั่งหน่อยสบายดีมาหบสบายดีนั่งน่อยเนาะสำหรับคนี่วิลลีต่ตเฉพาะลาโฟล์กรกอ,อผ์ผากุหลาบกแช่ในเด้อสบายดีน้อง